สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง 3 เหรียญ 3 รุ่น ที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันขายได้เงินแสนนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังข้อมูลก็ขอฝากหน่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปทางช่องของเราเป็นครั้งแรก หากว่ายังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ และก็กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดี ไม่งง และก็ไม่สับสน ไม่เข้าใจผิดนะครับ ก็มาเข้าเรื่องนะครับ ดังที่ผมได้พูดไปในข้างต้นคลิปนะครับว่า ในคลิปนี้จะมาพูดถึง 3 เหรียญ 3 รุ่น ที่หลายๆคนใฝ่ฝันขายได้เงินแสนนะครับ แต่ ณ ที่นี้นะครับ คำว่าใฝ่ฝันขายได้เงินแสน ไม่ใช่ว่า 3 เหรียญ 3 รุ่นที่ผมจะพูดในคลิปนี้ขายได้เงินแสนนะครับ ความเป็นจริงแล้วก็คือ ยังขายไม่ได้ ยังไม่มีนักสะสมต้องการ ยังไม่มีใครอยากซื้อนะครับ ส่วนจะเป็นเหรียญไหนบ้างนะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็คงจะเป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาท หลังวัดพระแก้ว ปี พ.ศ. 2525 นะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าหายากนะครับ แต่ที่จริงแล้วตามแผงขายเหรียญทั่วไปก็ยังมีวางขายอยู่นะครับ แต่ถ้าจะไปเสนอขายให้กับนักสะสมนั้น ก็ยังไม่มีใครอยากซื้ออยากจะได้นะครับ เหรียญที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทเช่นกันนะครับ นั่นก็คือเหรียญชนิดราคา 1 บาทตราแผ่นดิน ปี พ.ศ. 2505 นะครับ ที่เป็นแบบปกติแบบนี้นะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้าไปเสนอขายให้กับนักสะสมก็ยังไม่มีใครอยากซื้อ ยังไม่มีใครอยากได้นะครับ เพราะว่ายังหาง่ายนะครับ ผลิตเยอะนะครับ ส่วนเหรียญที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 เช่นกันนะครับ เป็นเหรียญ 5 บาทครุฑเฉียงนะครับ ถ้าเป็นปี พ.ศ. 2520 หรือว่าปี พ.ศ. 2522 นั้น ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติ ถ้าหากว่าไปเสนอขายให้กับนักสะสม ก็คงจะไม่มีใครอยากได้ ไม่มีใครอยากซื้อเช่นกันนะครับ เพราะว่ายังหาง่ายอยู่นะครับ สามเหรียญสามรุ่นที่ผมพูดมานี้ หลายๆคนหลายๆท่าน อาจจะมีอยู่แล้วก็ใฝ่ฝันอยากขายได้เงินแสน หรือว่าใฝ่ฝันคิดว่าจะขายได้เงินแสนนะครับ แต่ที่จริงแล้วอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ ยังไม่มีใครอยากจะซื้อ ยังไม่มีใครอยากจะได้นะครับ หากว่าเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแบบเหรียญแบบปกติที่ไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรนะครับ ที่หลายคนหลายท่านมีอยู่ อยากขายได้เงินแสนนะครับ ตามความคิดที่อาจจะคิดว่า เป็นเหรียญที่หายากสำหรับตัวเองนะครับ แต่ที่จริงแล้ว ยังไม่มีใครอยากซื้อและยังไม่มีใครอยากได้นะครับ